สวัสดีครับ พบกับสวนเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่านะครับพี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งปลานะครับ ปลา แต่ว่ามันตายแล้วล่ะ ก็เป็นปลาที่อยู่ครึ่ง ที่อยู่ในตมกับอยู่ในน้ำเนาะครับ ก็คือเขาสามารถที่อยู่ได้สองหม่องจั่งซี้แหม อยู่ในตมก็ได้ อยู่ในตมก็บ่ตาย อยู่ในน้ำก็บ่ตายจั่งซี้แหม ปะ มันสิเป็นปลาอิหยัง เราไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องเนาะ ไปดูกันว่ามันเป็นปลาอะไร แต่กินแล้วอร่อยมากนะ แล้วแต่คนชอบนะ ขอบอก สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาตากปลาหลดเด้อ ปลาหลดหรือปลาหน้าน้อยนะครับ โลละ 300 พี่น้อง เนี่ย อันนี้หมักแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะตาก เดี๋ยวจะตากนะครับ ตากแล้วก็โลละ 500 นะ <laughs> ปลาหลดสดโล 300 นะ เรามาผ่านการตากแล้วโลละ 500 โอเคบ่ครับพี่น้อง พุ้นนะ งามๆ <coughs> ปลาหลดสดๆ เลยนะ เอามาสดๆ แล้วก็หมักเกลือป่ะ น่าจะหมักเกลือมั้ง เนาะ เนี่ย สวยมาก มีแต่ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลย ขายที่บ้านที่อุดรน่ะ โลปลาหลดสดนะ โล 300 บ่พอกันพี่น้อง บ่พอกันนะครับ แต่ว่าพอมาแปรรูปแล้วโล 500 ครับพี่น้อง <laughs> แปรรูปออกมาแล้วโล 500 อันนี้ตากแดดเฉยๆ นะ ตากแดด ทำเป็นหมักเกลือแล้วก็ตากแดดนะครับ สิประมาณเนี่ยพี่น้องบ่ มีแต่โตงามๆ พี่น้อง คืออร่อยจริงๆ อยากลาบกินตอนสดๆ เนาะ คือได้มาสดๆ แล้วมาลาบกินแล้วมันจะอร่อย เนื้อมันจะแบบนุ่มนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้กิน เพราะว่าพอไปบ้านทีก็ไม่รู้อะไรบ้าง เยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ก็เลยทำ หลานเขาก็เลยทำมาเป็นหมักเกลือมาให้ ก็เลยเอามาตากแดด ก็จะตากแดดเนาะ สักสองแดด คือจะไม่ตากให้แห้งมากหรอก หรือยังไงก็ไม่รู้ แล้วดูก่อน ดูสถานการณ์ก่อนเนาะ แล้วแต่สถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ได้ปลาแห้งมา ปลาแห้งมาด้วยก็ทอดกินไปแล้ว อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยอีหลีพี่น้อง มึงดูปะนะ ได้กระด้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาผ้าเขียว ผ้าเขียวนั้นมาคลุมอีกทีหนึ่งก่อน กันแมลงวันนะครับผม ละ เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ผมจะเอาผ้าเขียวมาคลุมเนาะ กันแมลงวัน กันพวกแมลงวันทองแมลงหัวเขียว นะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นแมลงหัวเขียวแหละที่พอเขามาจับแล้วเขามาไข่มันก็จะเป็นหนอนนะครับ ก็จะเอามากันไว้ ประมาณนี้ นะครับ แต่ก็จะมีแสงแดดลงได้เนาะ ส่วนข้างล่างก็จะใช้พับๆไว้ เอาซุกๆไว้นะครับ เดี๋ยวจะเอา ขึ้นบนหลังคา นะครับ เพราะหลังคามันจะสูง ผมจะถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ถ่ายให้ดูตอนนี้ก่อน นะครับ จริงๆกระด้งผมก็มีเยอะนะ แต่เป็นกระด้งที่ค่อนข้าง มอดมันสิเจาะครับพี่น้อง ไปสอยดาวมาได้บุญเดือน 3 ปีที่แล้วเนาะ ปีนี้ละ ปีนี้ละ บ่แม่นปีที่แล้วดอก ปี 66 เดี๋ยวปีนี้ถ้ามีโอกาส สิไป ถ้าบ่มีโอกาสก็บ่ได้ไปนะครับพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวสิตากปลาหลดกันนะครับพี่น้องเนาะ